เมื่อข้ากลับมาบ้านนอก มาถึงปุ๊บ พี่สาวก็เล่าให้ฟังว่า ที่ที่พ่อแม่เรายกให้เป็นที่สาธารณะ เขามีงบลงมาทำถนนให้แล้วนะ ข้าก็ดีใจสุดๆสิเธอ ดีใจแทนทุกคนที่มาใช้บริการสัญจรไปมา เพราะว่าถนนเส้นนี้เวลาหน้าฝนคือเละแบบนรกมากๆ นรกชนิดที่ว่ามึงจะไม่สามารถพารถผ่านพ้นไปจนถึงจุดหมายปลายทางได้ ต้องจอดทิ้งไว้แล้วเดินเอาชีวิตรอดจากโคลนตมไปให้ได้แบบทุลักทุเล ต่อไปนี้ทุกคนจะได้สบายสักที ข้าดีใจ แต่ในขณะที่ข้ากำลังดีใจอยู่นั้น พี่สาวก็พูดขึ้นมาว่า แต่งบมาไม่สุดถนนนะเธอ อีนี่ก็งงว่าคืออะไร ถนนสั้นๆเองจะไม่สุดถนนได้ไง ความไม่เชื่อก็เลยรีบปั่นจักรยานมาดู ตอนแรกที่เห็นก็คิดว่าพี่สาวอำหลอกให้มาดูถนน เพราะเห็นว่ามันก็มีทางไปเรื่อยๆนะ ไม่เห็นมีทีท่าจะสิ้นสุดทาง แต่พอเข้ามาลึกๆ แบบลึก แบบลึก ก็เห็นว่า เฮ้ย ทุกคน ฉันมองเห็นจุดสิ้นสุดทางเลื่อนจริงๆ มึงมันคือเรื่องจริงนี่ไง บ้าพอ นี่ได้ยินว่ามีโครงการปุ๋ยคนละครึ่งไม่คิดว่าจะมีถนนคนละครึ่งด้วยนะ ทุกคน มันคือเรื่องจริง นี่มองเผินๆเหมือนความเจริญมาถึง แต่เผอิญมันคือถนนคนละครึ่งจริงๆจ้า <laughs> หน้าฝนปีนี้ก็สบายคนละครึ่งทางแล้วก็อดทนลำบากกันอีกครึ่งทางนะจ๊ะทุกคน จนกว่างบจะมาถึงเด้อ